Good morning สวัสดี from บึงกาฬ วันนี้มองเห็นต้นคูนหรือดอกคูนหรือดอกชัยพฤกษ์ Golden shower tree or flower. They are yellow, <coughs> brightly yellow. They are abundant มีมากมาย in southern Asian countries มีมากมายในกลุ่มประเทศอาเซียตอนใต้นะครับ They are beautiful, but they are not only for decorative purposes. ไม่เพียงแต่เป็นให้ดอกสวยงาม but it's uh, <coughs> the uh, national flower of Thailand เป็นดอกประจำชาติของไทยนะครับ It is <coughs> known to have several health and medicinal benefits เป็นที่รู้ว่ามีผลประโยชน์ทางการแพทย์หรือสุขภาพอย่างเช่น It helps prevent prevent or relieve skin rashes or irritation โรคผิวหนังผื่นคันหรือเอ่อ <coughs> preventing or helping เอ่อ relieving ผ่อนคลายเรื่องด้าน constipation ท้องผูกหรือว่าขับถ่ายพยาธิ helping getting rid of parasites or worms อืมนะครับ But it's not the, the flowers are not to be eaten fresh. ดอกมันนี่กินสดไม่ได้นะครับ อย่าเอาไปผัด uh, do not stir fry, uh, deep fry ทอด หรือลวกต้ม boil or blanch กินกับ blanch, sorry ลวกกินกับน้ำพริก <coughs> กินกับแจ่วนะครับ หรือกินกับแจ่วปลาแดกอย่าเฮ็ดเด้อมันบ่เป็นที่นิยมแจ่ว fermented fish paste เขาไม่กินกันอย่างนั้นเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่อย่าไปกินจังซั่นเด้อเขาบ่กินเด้อแต่ว่ามันก็มีผลประโยชน์ทางการแพทย์หลาย ๆ อย่างเขาก็ต้องเรียนรู้ว่ามันเป็นหยังอย่าเอาไปแกงไปต้มไปแจ้ไปกินกับป่นกับแจ่วนะครับ วันนี้สวัสดีครับจากบ้านนอก เขตบึงกาฬนะครับ สวัสดีครับ